สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับเราช่องพายเป๊ปซี่ Family นะคะ
คัน
<laughs> คันขา
เอา
นี่หนูก็พาพี่เป๊ปซี่มาเดินเล่นแถวนี้นะมาหาของกิน ซึ่งวันนี้เราก็มี โมเมนต์ค่ะ <laughs> เป็นโมเมนต์เล็กๆน้อยๆที่ เคยเกิดขึ้นเมื่อ3 ปีก่อนใช่ไหมคุณพ่อ
ครับเมื่อ3 ปีที่แล้วเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่หนุ่ม วันนี้พี่หนุ่มก็ยังอยู่กับเรานะครับยังไม่ได้ไปกลับบ้านนะครับเพราะว่า เรายังคิดถึงเขาอยู่นะครับ
เราก็เลยยังไม่ให้ไป
ก็เลยยังไม่ให้ไปนะครับ ก็ให้เขาอยู่กับเราก่อน โอ้พี่เป๊ปซี่เดินกินหญ้าสบายใจเลย
<laughs>
วันนี้ก็มีโมเมนต์นิดๆนะครับโมเมนต์ที่น่ารักมากนะครับเมื่
ใช่
อตอนเราเคยทำงานอยู่ด้วยกันกับพี่หนุ่มที่พัทยานะครับ เป็นโมเมนต์ที่ ไม่เคยมี FC ได้เห็นก็ว่าได้นะครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะทำให้ดูนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าพี่หนุ่มจะจำได้ไหม
ใช่
ก็ เราไปดูกันเลยไหมหรือว่ากินหญ้าก่อนแป๊บนึงนะ
เราต้อง ก็คือครั้งนี้ต้องลุ้นนะคะว่าพี่หนุ่มจะจำได้หรือเปล่า
พี่หนุ่มจะจำโมเมนต์นี้ได้หรือเปล่า เพราะมันหลายปีแล้วนะ
ใช่ ใช่ ตั้ง3 ปีที่แล้ว
3 เข้า4 ปีแล้วมั้ง
จะ4 ปีแล้ว จะจำได้หรือเปล่าพี่หนุ่มเนี่ย
เป็นโมเมนต์ที่คุณพ่อเห็นเขาทำบ่อยมากเวลา เขาเจอคุณพ่อเจอเป๊ปซี่นะ
เขาทำไงคะบอกได้ไหมคะ
ต้องติดตามไปดูครับเพราะว่าน่ารักมากคุณพ่อก็ชอบตรงนี้แหละชอบ
<laughs>
เวลาเขาทำอย่างนี้เนี่ยคุณพ่อชอบ
คุณพ่อยังไม่บอกนะคะ ซึ่งหนูก็ยังไม่รู้นะ <laughs> หนูจะรอลุ้นไปพร้อม FC นะคะว่าโมเมนต์เล็กๆน้อยๆที่คุณพ่อว่าเนี่ยมันคืออะไรกัน <laughs>
แต่สำหรับคุณพ่อแล้วเป็น ความน่ารัก ความขี้อ้อนของพี่หนุ่ม
เป็นความน่ารักอีกแบบของพี่หนุ่ม
เป็นช้างที่ขี้อ้อนมาก น่ารักมากพ่อชอบอ่ะพูดง่ายๆเลย
คุณพ่อชอบ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มปฏิบัติการเลยไหมคุณพ่อ
เดี๋ยวพี่ไปที่กินยาก่อนเลย
เราพี่ซี่กินยาก่อน เพราะว่าตอนนี้หนูเริ่มจะอยากรู้แล้วนะเนี่ยว่า โมเมนต์น่ารักน่ารักนั่นมันคืออะไร
แล้วก็
ตาอ้วนของเราก็เดิน ขาลากยาไป <laughs> เดินไปขาลากไป
ไปเราปฏิบัติการเลยเริ่มแผนเลย
โอเค
แกล้งพี่หนุ่มกัน
เฮ้ยเป็นการแกล้ง <laughs> โอเค
มา
นี่นะคะ ตอนนี้หนูก็ได้ทำการมาดักคุณพ่อตรงนี้นะคะ ในขณะที่กำลังรอคุณพ่อเดินมา เดินมาอย่างสโลว์สโลว์ <laughs> ช้าช้า นี่ เดินมาอย่างเท่เลย เดี๋ยวเราจะไปดูพี่หนุ่มนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นมุมบนนะคะ ให้คุณพ่อถือกล้องบ้าง วันนี้มีหลายมุมนะคะ มีมุมข้างล่างกับมุมข้างบน นี่เดี๋ยวเราจะให้คุณพ่อถือกล้องเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นตามแผนหรือเปล่าครับ
ต้องรอลุ้น
น้องน่ารักก็วิ่งไปดักหน้าแล้วนะครับ นู่นครับพี่หนุ่ม เห็นแล้วนะครับ หนุ่ม หนุ่ม หนุ่มเอ้ยหนุ่ม หนุ่มเอ้ยหนุ่ม มีร้องด้วยนะครับหนุ่มเอ้ยหนุ่ม หนุ่ม หนุ่มเอ้ยหนุ่มมีร้องด้วยนะครับ หนุ่มหนุ่มเอ้ยหนุ่ม <laughs> นี่นะครับเป็นโมเมนต์ นี่ครับเป็นโมเมนต์ที่คุณโป้อยากให้เห็นนะครับความน่ารักความขี้อ้อนของเขานะครับ ฮัลโหล โอ้ยดู <laughs> นี่แหละครับก็คือเวลา นี่ครับคุณพ่อจะเห็นบ่อยครับโมเมนต์อย่างนี้เมื่อ4 ปีหรือ3 ปีที่แล้วนี่แหละครับตอนเราเคยทำงานอยู่ด้วยกันที่พัทยานะครับ เขาก็จะมีอาการอย่างเงี้ยเวลาเขาได้ยินเสียงผม หรือพี่เป๊ปซี่มานะครับ เขาก็จะแสดงความน่ารักความขี้อ้อนแบบนี้เลยครับ ให้ FC ได้ชม น้องน่ารักเปลี่ยนกล้องครับ เป็นมุมข้างล่างต่อครับ นี่ <laughs> ก็คือวันนี้แกล้งพี่หนุ่มสำเร็จนะครับ
นี่ค่ะคราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นหนูมาถือแทนคุณพ่อนะคะ เมื่อกี้ที่เห็นก็ <laughs> รู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่ดูน่ารักจริงๆเลยค่ะ เพราะว่านานๆทีจะเห็นพี่หนุ่มแบบนี้
ก็คุณพ่อบอกแล้วโมเมนต์แบบนี้ไม่เคยเห็นนะครับมี เห็นแต่คุณพ่อเห็นบ่อย
คุณพ่อเห็นบ่อยนะคะ
เอา เมื่อ4 ปีที่แล้ว 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย
3-4 ปีที่แล้ว นี่พี่หนุ่มก็ยืนโยกหัวเลยนะคะ
นี่คือความน่ารักของพี่หนุ่มที่คุณพ่อชอบนะ เขานี่ไง
พี่ซี่ต้องการอะไร
เป็นมาสัมภาษณ์คุณพ่อหน่อยวะไหม น้องน่ารักนี่
<laughs> คุณพ่อต้องการให้สัมภาษณ์นะคะ หนูก็จะจัดให้
<laughs>
เดี๋ยวรอคุณพ่อบิดไซเคิลเสร็จก่อน
เป็นความน่ารักที่คุณพ่อชอบมากพี่หนุ่ม เพราะว่าเวลาเขาเจอคุณพ่อกับพี่เป๊ปซี่ อาการเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ตั้งแต่เมื่อตอน อยู่ด้วยกันที่พัทยานู่นอยู่ด้วยกันนู่น
ตอนแรกคุณพ่อคิดว่าพี่หนุ่มจะจำได้หรือเปล่าคะตอนแรกเลย
คุณพ่อว่าจำได้แต่เขาอาจจะไม่แสดงอาการขนาดนี้ไง
อ่า
<laughs>
อาจจะ <laughs>
คุณพ่อตอนแรกก็รู้อยู่ว่าเขาจำได้อยู่ แต่ไม่คิดว่าเขาจะแสดงอาการหนักอย่างนี้ไงอ้อนหนักไง
อ่อนหนักจริงแหละ <laughs> อ่อนหนักจริงๆ
นี่คือ ใช่ครับ คือการอ้อนของพี่หนุ่มนะครับ ที่คุณพ่อชอบมากนะ
เป็นการอ้อนสไตล์พี่หนุ่ม
ครับ จะเห็นเฉพาะ คุณพ่อนี่แหละ
ตอนนี้ FC ก็ได้เห็นแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ FC ก็ได้เห็นแล้ว
อันนี้ FC ก็ได้เห็นแล้วเนาะ
ใช่
โมเมนต์ของพี่หนุ่มมุมน่ารักของพี่หนุ่มอ่ะ
เป็นมุมน่ารักแบบสไตล์ของหนุ่มสุรินทร์
ไม่มีใครเคยเห็นนะมีแต่คุณพ่อนะแต่ก่อน
ใช่
เขาก็จะเป็นอย่างนี้อาการเขาก็จะประมาณนี้แหละ
<laughs>
เวลาเขาเหมือนกับเขาดีใจอ่ะลูก
เป็น
เหมือนกับเขาดีใจอ่ะ
ดีใจที่เห็นคุณพ่อ
เห็นเป๊ปซี่มาคุณพ่อมา
เห็นคุณพ่อกับเป๊ปซี่มาเยี่ยมอะไร
เวลาเขาอยู่ไหนก็ช่าง ไหนเป๊ปซี่อ้อนแม่ FC หรือยังอ้อนยังไงอ้อนหัวหัว อ้อนยังอ้อนยัง อ้อนดีๆอ้อนอ้อนยาวๆหน่อย ยาวๆกว่านี้ไม่ได้ ยาวๆอีกไม่ได้เหรอ อ้อนยาวๆหน่อย
เออ
เก่ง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 
<laughs> อ้อนยาวขนาดนี้เป๊ปซี่หายใจทางไหน
อ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวคุณพ่อก็จะพาพี่หนุ่มกินน้ำต่อนะครับ
คุณพ่อก็จะพาพี่หนุ่มกินน้ำนะคะ
ซึ่งคุณตาเกตยังไม่มาเลยครับคุณตาเกตสงสัยจะงานยุ่ง
เรื่องกินเรื่องใหญ่อีกแล้ว
นะ
<laughs> ไอ้เต้า เหมือนพี่เป๊ปซี่ไปทำเล็บมาใหม่เลยนะคะ
<laughs> เล็บแดงครับเล็บแดง
พี่เป๊ปซี่ไปทำเล็บมาใหม่ แต่เล็บข้างหลังเหมือนว่าจะยังไม่ทำนะคะ ทำแต่เล็บสองขาข้างหน้า
เป็นยังไงโมเมนต์ของพ่อน้องน่ารัก
ก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีค่ะ เพราะว่านานๆทีจะได้เห็นพี่หนุ่มแนวแบบนี้ เป็น ความน่ารักแบบสไตล์พี่หนุ่มอะค่ะ <chuckles>
เวลาเขาเจอคุณพ่อเขาเหมือนกับเขาจะดีใจอย่างนี้แหละเขาทำอย่างนี้แหละคุณพ่อก็เลยชอบมาก พ่อก็เลยหลงรักเขาเลย
หลงรักพี่หนุ่มสุรินทร์
ใช่ครับ โอ้พี่พลอยของเราก็แอบแอบแอบเลย
พี่พลอยลองแอป
น้องน่ารักเตรียมตัวปิดคลิปครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่คุณพ่ออยากให้แม่แม่ FC ได้เห็นมุม ความน่ารักของพี่หนุ่มสุรินทร์เรานะครับ เวลาเขาเจอคุณพ่อหรือเขาเจอพี่เป๊ปซี่นะครับ เขาก็จะแสดงอาการ ประมาณนี้เลยครับ ให้ผมเห็นนะครับ ผมก็เลย หลงรักเขาเลยนะครับ โอ้มุมกล้องมืดลูก มุมกล้องมืด เวลาเขาเจอคุณพ่อเขาก็จะแสดงอาการแบบนี้แหละครับ เป็นความน่ารักของพี่หนุ่มที่ไม่มีใครเคยเห็นนะครับ ก็มี ผมทำให้ FC ได้รับชมวันนี้นะครับ ก็คือเป็นความรู้สึกของเขาเองนะครับ ที่เขาแสดงออกมาเมื่อกี้นะครับ เราไม่ได้บังคับ หรือเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็เราก็แค่เรียกชื่อเขาเหมือนอย่างที่ผมทำให้เห็นนะครับ ทุกครั้งประจำนะครับ ตอนเมื่อเราเคยทำงานอยู่ด้วยกันที่พัทยานะครับ ตอนนาเชษยังอยู่นะครับ นาเชษยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตอนนั้นผมก็ อยู่กับเขาเหมือนกันครับ ก็อยู่คู่กันอย่างนี้แหละครับ เป็นช้างคู่กันอย่างนี้ครับ อ่ะน้องน่ารักครับปิดคลิปหน่อยครับ วันนี้
<laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบโมเมนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับครอบครัวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รักคิดถึงห่วงใยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม แล้วก็อย่าลืมครับ ขอบคุณคุณป้าเจี๊ยบด้วยนะครับ ที่ไม่เคยทอดทิ้งครอบครัวเราเลยนะครับ
ใช่
วันนี้ก็เอาขนมมาให้น้องนารักด้วยนะครับ น้องนานา
ใช่
น้องนารินด้วยนะครับ ขอบคุณท่านมากๆนะครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ